เย้เจอกันอีกแล้ววันนี้ก็ฝากเสธรรมสั้นๆนะฟังไว้นะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกดีได้เพราะคุณสามารถเลือกโฟกัสได้โหนี่คือ free will เขาเรียกว่าเป็นของขวัญที่คุณได้มาตั้งแต่เกิดเลยนะก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกโฟกัสตามใจปรารถนาของคุณเลยโอเคไหมข้อนี้แพงมากนะเพราะฉะนั้นก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองให้คุ้มค่าโอเคไหมเลือกโฟกัสแต่สิ่งดีงามเท่านั้นเย้นี่เดี๋ยวจะให้ดูสวรรค์นะที่นี่สวยมากเลยดูโอ้คุณครูก็ควินมากเลยพาครอบครัวมาอ้อโด <laughs> อยากเห็นด้วยดัง โอ้นี่จะให้ดูนะดูสิดูแล้วนี่จะให้ดูอะไรรู้มะ มันบังเอิญที่ไหนล่ะเนี่ยฮะนี่อะไรดูหัวใจฮะ ซอสดักดาวขนาดไหนแล้วนี่อะไรฮะ <laughs> เออสวยมาก นี่เห็นช้างน้อยดื้อดัง เออ ไหนลูกมันสวยมากนี่สวยกว่าไมอามี่งงไปเลยว่าไปทำไมไอไมอามี่ สวยไหม อ้าว โอ้ โห นี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกนะสวรรค์หรือเปล่า นี่มันสวรรค์หรือเปล่าเนาะ มันสวรรค์หรือเปล่านี่หัวใจคืออะไรหน้าห้องคืออะไรอ่ะหมูเข้ามาก็คือขำไปเลยอ่ะ ดูดิ ดูว่ามันบังเอิญเหรอห้องอื่นไม่มีนะอย่างเงี้ย ที่จะมีหัวใจตรงข้างหน้าแบบเนี้ยคืออะไรอ่ะ <laughs> ฮะที่ดักทุกคน อ้าวใครพร้อมดื้อดังเดี๋ยวพาไปดูสวรรค์ข้างหน้า สวยมากเลย เฮ้ ชอบไหมแม่ ถูกใจไหม ฟิน ฟินไปด้วยแต่สวยจริงๆเลยเนี่ยยิ่งเดินเข้าไปตรงนั้นนะก็ยิ่งสวยไปอีกฮะ อะไร เดี๋ยวดิกำลังไลฟ์อยู่เลยจ้ะ อะไรอ่ะ อืมดูนี่ดาโอ้โห ว่าสวยใช่ไหม <laughs> อุ้ยเออนี่เหมือนไม่ใช่ต้นจริงเลยนะ ดูดิ ดูอือ คุณครูก็คือ ก็ต้องบอกอะนะว่าโห ทะเลบ้านเรานี่คือ the best ทำไมจ๊ะ งงไปเลยว่าไปทำไหมไหมอาหมีไปทำไหล ไปอาไปไหมอาหมีเพื่ออะไร งงไปเลย ดูมันสวยมากแล้วคุณครูว่าโหห้องดีมาก ดูสิมีหัวใจตรงนี้แล้วนุ่นโอ้โหสวยไหมโอ้โหนี่มัน อะไร ถ้ามีหัวใจอยู่ตรงนี้คืออะไรฮะ แล้วต้องบอกว่าอะไรลูกซอสทำไม ซอสดักเดามีแต่ความดักเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนี้ก็มองหา มีแต่หัวใจของความดักเต็มไปหมด จุ๊บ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  ดูสิมีเปให้ด้วยหน้าห้อง ควีนปูดา มีหัวใจเต็มไปหมดเลย จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอดูดิ โอ้ก็เธอด้วยเออมีแมงมาด้วยอ้างควีนโอ้โหสวยไหมลูกดูดิ โอ้โหเดี๋ยวนอนเปลเลยสวัสดี hello hello น้องหมาก็คือแวะมาทักทายคุณครู อยากออกไลฟ์ด้วยเหรอ ดูมันสวยมากสวยเกินดูโอ้โห ควีนปูดา งงไปเลย โอ้โหจะบอกว่าแต่ว่าเออนะ เราก็เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ละที่ก็สวยในแบบของเขาอะนะ นึกออกไหมเปรียบเทียบก็กระไรอยู่เนาะแต่ของเรานี่คือสวยมาก สวยเหลือเกิน นี่มันทำไมสีเขียวขนาดนี้วะเนี่ยเป็นสีเขียวมรกตอะดูเข้าใจปะ เออ ควินไปเลยแล้วดูห้องคุณครูดิเห็นไหมห้องคุณครูนี่หัวใจเด่นเป็นตะงาน เห็นไหมด่ะห้องเพื่อนๆไม่มีอย่างนี้นะมีห้องคุณครูที่มีหัวใจ เป็นความดักอยู่ตรงนี้ เออ สวยมากเลยนะดู โอ้โหดูดิ คุณครูใจละลายไปหมดแล้ว ใจละลายหมดแล้วโอ้ย น้ำใสมาก อืมอู้ ฟินไปเลยอุ้ยสีเขียวไม่ไหวลูกนี่ของจริงนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวถ่าย สีจริงให้นะ แต่เมื่อกี้สีจริงกว่านะเพราะจริงๆเนี่ยมันคือสีเข้มแล้วก็สวยเลยเป็นสีเขียวมรกตเลยอ่ะ อืมที่รักทุกคนเลย ปีนมาดู ชอบมากมีชิงช้าให้ด้วยโอ้โหโคตรสวยเลยเนาะ ฟินไหม <laughs> นี่อะไรอีกอะ จุ๊บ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  อือหือทำไมเขียวได้ใจอย่างนี้ คุณครูจำได้เลยตอนเด็กๆเนาะ แม่ก็พามาเที่ยวอย่างนี้แหละ แล้วก็จำได้ชื่อเกาะปอดะเกาะปอดะ น้ำใสเห็นปลาตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย ไอ้โลกใบนี้ก็มีอะไรให้เราปีนอีกตั้งเยอะเนาะแล้วดูสิโอ้โหแต่ที่ของเรานี่คือ แม่งสวยมากอะดู โอ้ยดูฝั่งนี้ดิ โอ้ไม่ไหว เฮ้ย สวยจริงดูน้ำดิเขียวแบบนี้เลย โอ้ my god นี่ที่ไหนเกาะมุกค่ะ เกาะมุกเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูก็ไปเที่ยวเกาะกระดานและก็เกาะไหง ไหงเป็นงั้นล่ะ โอ้โหดูมันเป็นเหมือนสีเขียวแบบว่าฟลูออเรสเซนต์ สวยมาก ของจริงปูดะ นี่มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยเรานั่งอ้อโดกันสักหน่อย สวยกว่าฝั่งนู้นอีกนะนี่ฝั่งอันดามันไง สวยกว่าฝั่งโซเนวาอีกนะที่เราเคยไปพัก ตรงนี้ก็คือควินมากคุณครูนั่งชิงช้าเด่นแล้ว ชอบไหมทุกคน โอ้โหตายไปเลยอ่ะ ขออัดคลิปก่อนนะควินเปล่า ที่ไหนคะเกาะมุกค่ะดู คุณครูเด็กตายเด็กตาย มาเที่ยวบ่อยแล้วแต่ว่าเกาะมุกไม่จำไม่ได้แล้วว่าเคยมาหรือเปล่า ว่าเคยมาไหม เออ อ่าเกาะมุกมาหลายรอบแล้วเหรอคะ ชอบอะดิควินนะดิเออคุณครูว่าชอบมากเลยเนี่ยเฮ้ยมันสวยมากอะสวยเขียวเดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนได้ไหมเด็กๆรอคุณครูมะ รอคุณครูแป๊บนึงนะ อันนี้คือ ยืมรองเท้าพ่อมาแล้ว มาเดินเล่นเดี๋ยวคุณครูขอถ่ายคลิปก่อนนะสวยเหลือเกิน คนก็แห่กันมาเต็มเลยลูกเออที่พักเต็มไปหมด อ้าวเมื่อกี้ฝากของแพงมาแล้วเนาะก็คือ แม้เราเลือก เราได้ของขวัญตั้งแต่เกิดแล้วเนาะ คือการได้เลือกโฟกัสไงเห็นไหมล่ะแต่ถ้าเราไม่มีสิทธิ์เลือกนี่โอ้โห อย่างนี้จะมาเล่นเกมชีวิตทำไมเนาะถ้าไม่มีสิทธิ์ให้เลือกจริงไหมลูกอืมแต่นี่ก็คือมีสิทธิ์ให้เลือก เวลามีสิทธิ์ให้ได้โฟกัสเนาะก็เลือกได้เลยว่าจะเลือก สวรรค์หรือจะเลือกนาโดก เลือกเอาเลยได้หมดเลยควินน่ะ อืม ท้องฟ้าก็เป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ สีท้องฟ้าเป็นแบบนี้เลยวู้มีนกบินด้วยสวยมาก ใจได้ได้ อืม Heaven Heaven สวยจริงจุก ชอบมาก ปกติก็ไม่อินทะเลเท่าไหร่หรอก ฮะเพราะว่ามันร้อน แต่ว่ามาฝั่งนี้นี่สวยจริงๆเลยควิน ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ ไปเที่ยวตามเกาะอีกนะ เกาะอะไรก็ไม่เท่าเกาะสัจธรรมไว้สัจธรรมที่เพียวบริสุทธิ์ไว้ <laughs> จริงไหม ดู เกาะเกาะคนอื่นก็ไม่เท่าเกาะสัจธรรมเนาะเออ นึกออกไหมแพงเดาแพงเดา จริงไหมดู เกาะอะไรก็ไม่เท่าเกาะสัจธรรม ถ้าไม่เกาะสิ่งนี้ ก็สเปซสปะนะ เออ แต่ถ้าเกาะศีลธรรมไว้ก็เขาเรียกว่าวางใจได้เสมอเลยสบายใจเสมอขวินเสมอ อู้สวยมากชอบมาก สวยกว่าหลายๆที่ที่คุณครูไปต่างประเทศอีกนะ แต่สวยคนละแบบเนาะคุณครูนึกถึงที่โพซิทาโน่ก็สวยจำได้เลยแล้วก็คาพริสวยมาก ที่อิตาลีนะสวยมากเนาะแต่สวยของเขาแบบสวยแบบโขดหินไงโขดหินแล้วมองลงมาไงแต่นี้ของเราก็คือเขาเรียก beach front <laughs> เออ ได้อีก feel สวยเนาะดุกควินบูดา ชอบปะ โอ้ย นี่มันของจริงป่ะเนี่ยดูดูดิ โอ้โหลูกดูสีดิแล้วมันเป็นสีอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์ก็คือออกมาเป็นสีอย่างนี้เลยแบบนี้เลย สีจริงก็อย่างนี้ลูก เขียวปัดเลย อืม อยากให้คุณครูไลฟ์อีกไหมเด็กๆอืมอยากให้คุณครูไลฟ์ต้องชวนคุณครูคุยนะ ที่ไหนคะเกาะมุกค่ะดุ เกาะมุก เที่ยวกันไม่วันไม่ไหว สวยงามสวยงามที่สุดเลย เออแล้วต้นไม้ต้นอะไรก็ โคตรอุดมสมบูรณ์เลย งงไหมงงไหม ว่านี่คืออะไรเห็นไหมหัวใจ <laughs> หัวใจหน้าห้องคุณครูอะคุณครูเข้ามานี่ขำเลยขำไม่ไหว ไม่ซอสแล้วจะใครล่ะจ๊ะ ซอสจัดให้คุณครูอีกแล้ว สวยมาก แล้วดูทรายนี่โอ้โห ไปเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วดุ ไปแล้วนะ สวยมากเลยเนาะ โอ้โหดูดิ ละลาย อยากให้คุณครูไลฟ์บ่อยๆไหม อยากให้คุณครูไลฟ์บ่อยๆต้องช่วยบอกคอนเทนต์หน่อยเนาะจะได้มีเรื่องคุย โอเคไปแล้วนะทุกคน รักทุกคนเลยจุ๊บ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  เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนี่ลาไปด้วย หัวใจ ดวงน้อยๆดูสิเออหน้าห้องคุณครูคืออะไร ตลก ดักเลยดักเลย ดักเลยจุ๊บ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  <laughs> ไปละ คุมนี้ดา มองหน้าเด้อ โอเคถ้าอยากให้คุณครูไลฟ์ก็ครั้งหน้าบอกคอนเทนต์ให้คุณครูด้วยจะได้มีเรื่องคุยเนาะเราจะได้ไลฟ์กันนานๆไปได้ลูก ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ หมาควัดกันเนี่ยโอ้หมาควัดกันแล้ว <laughs> หมาควัดกันแล้วโอ้เห็นไหม หมานี่ out of alignment เห็นไหมหลุดจูนไงหมาหลุดจูนก็เลยควัดกัน หมาก็หลุดจูนได้นะลูก <laughs> เออตลกไปอะ